นักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad นะครับนะครับ เรียนยังไงนะครับ เรียนคณิตให้สนุกต้องใช้โปรแกรม GSP นะครับ at KRUU FUNG นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเลยนะฮะนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทราบความหมายนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมคณิตศาสตร์ GSP ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับอ่านะครับ โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือเรียกย่อๆว่า GSP นะฮะ หมายถึงโปรแกรม The Geometer Sketchpad เป็นระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับสร้างสำรวจและวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับเนื้อหาคณิตศาสตร์หลายด้านนะครับนะฮะโปรแกรม GSP นะฮะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันข้อที่หนึ่งนะครับ ใช้สร้างตัวแบบเชิงคณิตศาสตร์ที่มีปฏิสัมพันธ์ได้หลากหลายนะฮะตั้งแต่การค้นหาในระดับพื้นฐาน ซึ่งเกี่ยวกับรูปร่างและจำนวน ไปจนถึงภาพวาดขั้นสูง ที่มีความซับซ้อนและเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสองนะฮะช่วยเสริมแนวความคิดทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับพีชคณิต ตรีโกณมิติ แคลคูลัส และเรื่องอื่นๆนะครับ ต่อไปข้อสาม สามารถอธิบายหลักการคณิตศาสตร์ การตอบปัญหา และกระตุ้นให้นักเรียนสร้างข้อคาดการณ์โดยฝึกทำเองบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปข้อสี่ สร้างภาพทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนสำหรับใช้ในการทำรายงาน หรือในงานที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะครับทีนี้มาดูนะครับ โปรแกรม GSP มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ มาดูนะฮะ ข้อเสียของมันก็คือต้องใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ไฟฟ้า และถ้านักเรียนไม่มีพื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ นักเรียนจะไม่สามารถใช้งานโปรแกรม GSP ได้ หรือใช้งานไม่คล่องนั่นเองครับผม